ทิ้งหนี้ไว้ให้แต่ไม่ได้บอก
เรานี่มีหนี้ด้วยกันเยอะมากเลยนะ
ใช่
ต่างคนต่างทิ้งหนี้ไว้ให้กัน
ถูก
ถูกไหม
ถูก
ตกลงใช้หมดยังครับ
อันไหนหรอ
สวัสดีครับชื่อยศครับ
พลอยค่ะ
เลิกกันมานานหรือยังครับ4 ปีครับผม
ไม่ใช่ห้าหรอ
4 ปี สถานะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โสดค่ะ
ก็โสดเหมือนกันครับมีคนแอบชอบบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ อะไร
อ๋อ
ไม่ได้สนใจอะไร ไม่สนครับผม
อะไรนะคะ
เอาเลยครับไปวนไปเดียวนะครับ
อยากกลับมาคบกันอีกครั้ง
ถ้าคำตอบคือตอนนี้คือ อันนี้หลอกครับ มันยังไม่มีคำตอบว่าอยากกลับหรือไม่อยากกลับ ก็คือยังเรียกว่าอะไรอะ
มันยังไงอะ
เรา ก็ยังไม่มีความคิดนี้อยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าในอนาคตหรือว่าอะไรเงี้ยจะไม่กลับวันหนึ่งมันอาจจะกลับมาก็ได้อะไรเงี้ยแต่ก็อาจจะไม่กลับก็ได้คือสมมติถ้าเราเดินระหว่างทางมันไปเจอคนอื่น
อ๋ออ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
ก็ มูฟไปทางอื่นอะไรเงี้ย
จ้ะจ้ะจ้ะ
นะครับ หลังเลิกกันไม่ได้คุยกับใครอีก
หลอก
ทำไมถึงคิดว่าหลอก
ก็เราว่าเธอน่าจะคุยกับคนอื่นด้วย เพราะตอนคบกันเราเธอยังคุยกับคนอื่นเลยหลอก
คิดว่ายังไงก็ต้องคุย
ใช่
จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับ ตั้งแต่เลิกกันมา4 ปีเนี่ยก็คือ ไม่ได้คุยกับใครเลย พูดจริงๆก็คือเกรงใจแหละ
เกรงใจทำไมอ่ะ
เกรงใจ
ก็ไม่ต้องเกรงใจคุยได้
โอเคถ้าเปิดทางนี้สบาย
ทิ้งหนี้ไว้ให้แต่ไม่ได้บอก
ทิ้งหนี้ไว้ให้แต่ไม่ได้บอก
อือฮึ
ทิ้งหนี้ไว้ให้ครับแต่บอกด้วยนะบอกไม่ใช่เหรอเรื่องนี้หลอกครับเพราะความจริงคือบอก
มันเป็นเรื่องของเราไงเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องจริง
เหรอ
เธอจำค่าโทรศัพท์ไม่ได้หรอที่เธอเปิดไว้อ่ะ
เรานี่มีหนี้ด้วยกันเยอะมากเลยนะ
ใช่
ต่างคนต่างทิ้งหนี้ไว้ให้กัน
ถูก
ถูกไหม
ถูก
โอ้นี่สับสนไปหมดเลยนะตกลงใช้หมดยังครับ
อันไหนหรอ ขอโทษนะเออ
โอเคเราให้อภัยครับผม
ขอบคุณนะ
ได้
ใจดีจังเลย อะไรอ่ะ
ว้าวเคยแอบไปเที่ยวเล้า เคยแอบไปเที่ยวเล้า
เฮ้ย เรื่องนี้เลยเหรอ หลอกอะ แต่เดี๋ยวนะเล้าเลยเหรอไม่เปล่า
เพื่อนก็เล่นดนตรีอยู่เราต้องเยอะ คิดว่าไม่เคยไปเลยล่ะ
หลอก ไม่ไปหรอก ไม่มีตังค์เธออะ
เฉลยก็คือไม่เคยไปครับเหมือนที่เขาบอกเลยก็คือว่าไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
มันฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือย
ยังรักเธออยู่
จิตวิทยาที่เป็นแบบนี้
อะไรแล้วพูดได้ไหมเนี่ยเรื่องเนี้ย
เขาต้องยังรักผมอยู่ ผม confirm ครับผม
โคตรมัวเลย
แล้วยอมรับมาเถอะจริงเธอยังรักเราอยู่
หลอก
เจ็บปวดแล้วเนี่ย นี่กลายเป็นว่าเดี๋ยวขากลับนี่กลับกันเองแล้วนะครับเจ็บปวดเลยทีนี้ไม่ move on แล้วทีนี้
ไอเรื่องแค่นี้เนี่ยนะ
อันนี้เป็นเรื่องจริงเราไม่รักกันแล้วใช่ไหม
มัน4 ปีแล้วนะ
อันนี้ไม่รักกันแล้วใช่ไหม
ก็เป็นเพื่อนกันไงเป็นเพื่อนกันอยู่แต่ถ้าเกิดเราโทรนัดเธอไปดูหนังเธอก็ต้องไปกับเรานะ
โอเคโอเค เนี่ย ดูสิครับ
ก็มันไม่มีคนไปด้วยไง
โอเค ไม่อยากคุยอะไรแต่ว่ากำลังคิดว่าเดี๋ยวจะไปไหนต่อดี
แต่ขากลับเรากลับด้วยนะ
ได้ได้ได้
ได้ใช่ไหมยังได้อยู่ใช่ไหม
แต่ก็ดีนะเพราะว่ามันก็เธอ เปิดโอกาสให้เราไปคุยคนอื่นได้
มันก็คุยได้ตั้งนานแล้วทำไมไม่คุยล่ะ
ที่ไม่คุยเพราะว่ากลัวว่าถ้าไปคุยกับคนอื่นปุ๊บใช่ไหม แล้วเธอจะแบบไม่ติดต่อเลยอะไรเงี้ยหรือแบบงอนไปเลยแบบมันตอนเลิกกันอะไรเงี้ยแล้วก็คือหายไปเลยอะไรเงี้ยครับเรื่องหนึ่งนะ
ตอนที่หายไปเลยตอนนั้นอะเราคิดว่าเราต้อง move on ไง
โอ้ย
หรือแบบเราต้อง
ใช้คำทันสมัย
ใช่ค่ะ ไม่ได้หรอก
ครับ
ช่วงประมาณ1 ปีที่ไม่ได้คุยกันเลยหรือบล็อกทุกช่องทาง
ทุกวันนี้ยังบล็อกอยู่เลยอ่ะ
เราคิดว่า
จริงๆทุกวันนี้ยังบล็อกอยู่เลยอ่ะ Facebook อ่ะ
ก็ Facebook อย่างเดียวปะ
เออ
คือเราคิดว่าเราไม่ควรคุยกับเธอไง
แม่ว่า
ไม่ใช่แม่ว่าคือทำไมต้องแม่ว่าล่ะ
เอาแมวมาคืนด้วยนะ
อันนั้นแมวเรา
นี่ไงทะเลาะกันเรื่องแมว